ครับทุกคนนะฮะก็วันนี้มีโอกาสได้ทำงานกับ Coway นะครับพี่เต๋าน่ารักมากเนี่ย
เออ
น่ารักน่ารักจริงๆแบบเปิดเจอแต่มาแรกมาถึงก็เต้นใส่เลย <laughs> เดี๋ยวย้อนดูคลิป
สวัสดีค่ะ อย่างเป็นทางการชื่อตาแป๋วนะคะ แป๋วนั่นเองไม้บวกนะคะ ทุกคนก็คือแป๋วเป็นผู้จัดการ Coway ค่ะจากสำนักงานใหญ่โดยตรงวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ให้น้องคีตะมาช่วยแบบ create แนวทางการตัดต่อคลิป แล้วก็ถ่ายโปรไฟล์ให้กับทางโรงแรม แล้วก็ทางตัวผู้จัดการ Coway ด้วย เฮ้ยรู้สึกสบายใจ 1 on time
อืม
แม้ว่าจะมาก่อนเวลา แมมเขานั่งมาก่อนเวลานะ คือกำลังจะแซวไง แต่แซวไม่เป็นไง เป็นคนโบ๊ะบะมุกไม่ค่อยเก่ง
ไม่น่าจริง
เอาจริงๆ <laughs> ไม่เอาจริงๆแล้วคือ มันก็มีแบบน้องน้องน่ารักคือน้องมา on time นะคะ แม้ว่าฝนมันตกแหละ เราเข้าใจเนาะแต่เนี้ยมันก็แบบ delay กันไปหมด ซึ่งอยากจะบอกทุกคนว่าแบบ คือที่แปะว่าเลือกน้องคีตะเพราะหนึ่งไปเจอรูปเขาถ่ายกับน้องแมว แค่นั้น
ได้ ดีเพราะแมวเลยใช่ไหมเนี่ย
that's all พอเขาเป็นผู้ชายมุ้งเม้งพอเป็นผู้ชายมุ้งมิ้งเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะคุยกันรู้เรื่อง
โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นนะเราก็บีฟงานกับเขาใช่ไหมพอเขาบีฟงานเสร็จน้องคีตะอีกแค่ภายในวันเดียวเนาะภายในแบบถ้านับเป็นชั่วโมงแค่12ชั่วโมง นางก็ส่งสคริปต์มาให้
อืม
ส่งสคริปต์หมายถึงว่า storyboard อะค่ะว่าเขาจะต้อง run งานยังไงบ้างในวันเนี้ยทั้งวันอันเนี้ยปอชอบ
ขอบคุณมากครับ
ชอบอันนี้ชอบจริงคือปกติปอก็ต้องทำไง
อ่า
อันเนี้ยปอก็ทำไปแค่แบบ bullet point เองอะแต่คีตะคือแบบ bullet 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 มาอีกทีหนึ่งอะเฮ้ยอันนี้ the best
ครับ
รู้สึกสบายใจแล้ววางใจเฮ้ยอันนี้จากใจ
อันนี้จากใจ
เออ
ที่เหลือคือ
เออล้อเล่น
คลิปแรกนะเนาะที่เราถ่ายสัมภาษณ์กับลูกค้าได้ยาวนานขนาดนี้
โอ้ยเขินนะขอบคุณมากนะคะทุกคน
ขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย